ให้คะแนนนะคะในส่วนของปฏิภาณไหวพริบนะคะในการตอบคำถามค่ะ
คำถามสำหรับสาวงามหมายเลข2ถามว่า เพลงฮักประทายบ้านเฮา บรรยายหรือพูดเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรบ้าง เพลงฮักประทายบ้านเฮาบรรยายหรือพูดเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรบ้างเชิญครับ
ค่ะขอบคุณสำหรับคำถามนะคะ บรรยายเกี่ยวกับด้านเศรษฐกิจหรือว่าด้านผลิตภัณฑ์ของชาวอำเภอประทายค่ะว่าประทายมีดีอะไรบ้างมี signature อะไรบ้าง เช่น ผ้าไหมลายหมากเค็ง หรือว่าข้าวหอมมะลิที่ มีชื่อเสียงนะคะ หรือว่าไม่ว่าจะเป็นแหล่งท่องเที่ยวต่างๆ ในอำเภอประทายนะคะ มี สิ่งน่าสนใจมากมายนะคะ ประทาย ในเพลงอำเภอประทายนั้นก็มี อธิบายเกี่ยวกับของดีในอำเภอประทายค่ะ ไม่ว่าจะเป็นผ้าไหมหรือว่า สิ่ง จุดเด่นของแต่ละตำบลหรือว่า ของ ที่เป็น signature ค่ะ